ไปเสม็ดนางชี
เสม็ดนางชี ปั่นจักรยานไปเสม็ดนางชี
อืม
เลยเหรอคะ
ไป วันวันวันอาทิตย์นี่ ไปไปนั่งนู่นไป
โอ้ ค่ะ โอเค หนูชื่ออะไรนะคะ
ชื่อ ชื่อแขกหรือว่าชื่อ
ชื่อแขกทั้งแขกทั้งไทย
โนริต้า
หลุยต้า เฮ้ยฉันจะชื่อหลุยต้า ชื่อสวยเนาะแต่ชื่อภาษาไทยล่ะคะ
ชื่อแบบอยู่ที่โรงเรียนนะ
เออ
เกวลีค่ะ
เกวลี หลุยต้าเลิศกว่านะ อ่ะ ไปนำทาง อุ้ยโทษค่ะนำทางอยู่ตรงไหน เดี๋ยวหนูมานะคะ